สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่ามาพูดกันถึงทางฝั่งแม่จีนกันบ้าง ตอนนี้มีการจัดอันดับเกิดขึ้นนะครับ Top Female K-pop Idol on Weibo ยอดการ search ค้นหาสูงที่สุดเลยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สำหรับศิลปินหญิง K-pop ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคนตัวแม่ระดับตัวบิ๊กเบิ้มทั้งนั้นแน่นอนอยู่แล้วมีลิซ่าของเราลิซ่าสามารถเข้ามาอยู่ในอันดับที่ สาม เลยนะทุกคน อันดับที่ สาม การ search ค้นหามากที่สุดในเว่ยป๋อของไอดอล K-pop หญิงมากกว่า สองจุดสาม ล้าน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ายอดการ search หาการพูดถึงลิซ่านั้น เกิดจากการพูดถึงล้วนๆ ไม่ได้มีการสร้าง account ของลิซ่าเพราะว่าน้องไม่ได้มี account เว่ยป๋อเลย เพราะฉะนั้นยอดทั้งหมดนี้คือยอดที่แฟนคลับพูดถึง mention ถึง search หาลิซ่าในเว็บเว่ยป๋อเท่านั้นเลย เป็นยอด Impact ที่โคตรจะปังเลย ไม่ได้มี Account อยู่ในแพลตฟอร์มของทางฝั่งแม่จีน แต่ว่าถูกพูดถึงมากที่สุดเป็นอันดับที่ สาม เลยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มากันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ เป็นโมเมนต์ที่ลิลลี่ฝั่งเกาหลีใต้บอกใจฟูมากเลยกับการที่ไปรอลิซ่ารวมไปถึงไปส่งน้องขึ้นรถกลับบ้าน วินาทีสุดท้ายก่อนที่รถนั้นจะเตรียมตัวขับออกไปลิซ่าเปิดประตูหน้าต่างค้างไว้แล้วก็พูดว่าขอบคุณที่มารอกันนะคะ คือรู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิแล้วก็อากาศตอนนั้นคือติดลบ ทุกคนหนาวอยู่แน่ ถึงแม้ว่าลิลลี่บางคนเขาจะสวมชุดเสื้อผ้าหนาๆเตรียมตัวมาพร้อม แต่ก็ยังไงยังไงมันก็ยังหนาวอยู่ดีลิซ่าก็ยังมีความเป็นห่วง กลัวว่าลิลลี่นั้นเขาจะมารอนานเกินไป พยายามเปิดประตูหน้าต่างให้นานที่สุดเท่าที่น้องนั้นจะนานได้ เพื่อให้แฟนคลับได้เห็นแล้วก็ได้พูดคุย ได้ถ่ายรูปได้เมาท์มอยกับเหล่าลิลลี่เกาหลีใต้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่รถของลิซ่านั้นจะขับออกไปเป็นวินาทีโมเมนต์สั้นๆ ที่ฝั่งลิลลี่เกาหลีบอกว่า อากาศหนาวแต่อบอุ่นหัวใจมากเลยกับคำว่าขอบคุณที่มารอกันนะคะของลิซ่า มันทำให้รู้สึกว่านี่แหละ complete แล้วกับการที่มารอดูลิซ่าเดินเข้างาน แล้วก็เดินกลับบ้านอย่างปลอดภัย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูโมเมนต์รูปภาพของลิซ่าในฝั่ง ไอ จี กันบ้างดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นวันนี้เลยไหมวันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนลิซ่าจะมาเสิร์ฟลุคฉ่ำๆของหลุยส์วิตตองอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ